สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ชาวราศีมังกรถือได้ว่าเป็นราศีที่ 10 ของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ได้แก่แพะภูเขานะครับ ชาวราศีมังกรยังเป็นคนที่ควบคุมตัวเองได้ดี เป็นคนซื่อตรงและเป็นนักคิดนักปฏิบัตินะครับ ด้วยความที่ดาวเสาร์เป็นดาวประจำราศีผู้คนที่เกิดในราศีนี้จึงมีวินัยในตนเองและทำงานหนักมาก ชาวมังกรเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่มีประสิทธิภาพ และทุ่มเทให้กับการทำงานให้กับความสำเร็จของตนเองเป็นอย่างมากนะครับ พวกเขานะชาวมังกรทั้งหลายยังเป็นมืออาชีพในหลายๆสายงาน เรียกได้ว่าสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้จากความสามารถของตนเองนะครับ นอกจากนี้นิสัยลึกๆของชาวมังกรแล้วยังรักอิสระเป็นอย่างมาก พร้อมกับความก้าวหน้าไม่น้อยกว่ากันนะครับ เรียกได้ว่าเป็นคนที่เก่งและรักอิสระนั่นเองนะครับ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับ วันนี้ถือได้ว่าเป็นวันที่ดีนะครับ วันที่ 9 เดือน 9 นะครับ แถมยังแรม 9 ค่ำอีกด้วย 999 นะครับ เป็นวันที่ดาวพระเกตจะทำการโยกย้ายนะครับ ดาวพระเกตเนี่ยหรือว่าดาวเกตเนี่ยถือได้ว่าเป็นตัวแทนแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ในการโยกย้ายครั้งนี้แน่นอนว่าจะส่งผลดีต่อหลายๆราศีนะครับ ทีนี้เรามาดูสิ่งที่จะส่งผลดีหรือส่งผลกระทบให้กับชาวราศีมังกรนะครับ ชาวราศีมังกรการโยกย้ายของดาวเกตในครั้งนี้ถือว่ามังกรจะเฮงนะครับ ในเรื่องของการงาน งานดีมีโอกาสจะได้งานใหม่ๆเข้ามานะครับ หรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับการออกแบบหรือสร้างสรรค์ผลงานของท่านนะครับ จะมีความโดดเด่นมากเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับ ก็ขอให้ตั้งจิตตั้งใจนะครับ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวท่านนั่นแหละ ให้ท่านมาดลบันดาลให้กับตัวชาวมังกรให้กับตัวคุณนะ เกิดความคิดใหม่ๆ เกิดไอเดียที่สร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ แล้วผลงานแล้วทำงานออกมาให้มันได้ดีนะครับ ถึงแม้ว่าผลงานจะดีมังกรหลายๆท่านในช่วงนี้นะครับการงานจะมีงานมากมายนะครับมีงานใหญ่เข้ามาให้ต้องคิดต้องเลือกต้องตัดสินใจทีนี้ขอให้เชื่อสัญชาตญาณตัวเองนะครับขอให้เดินหน้าลุยเต็มที่นะครับลุยแบบมั่นใจคุยแบบมั่นใจหาข้อมูลนะครับทุกอย่างจะสำเร็จได้แน่นอนนะครับขอเพียงมีความเชื่อมั่นมีความตั้งใจในศักยภาพของฝีมือตัวเองมังกรคุณเป็นคนฉลาดอยู่แล้วนะครับอันไหนที่คุณไม่เก่งคุณไม่เรียนรู้คุณแค่ใช้เวลาในการศึกษาเรียนรู้คุณก็จะเก่งเพราะนี่คือพรสวรรค์ของชาวมังกรนะครับในเรื่องของการเงินนะครับในเรื่องของการเงินช่วงนี้มีการขยับขยายมากขึ้นนะครับมังกรหลายๆท่านนะครับได้เอาเงินเก็บมาลงทุนเพื่อขยายต่อยอด อนาคตจะได้เก็บเงินก้อนนี้แหละที่ลงทุนไปนะครับพร้อมกับกำไรมากมายมหาศาลเข้ามาถือได้ว่าเป็นช่วงที่มังกรจะมีความเบิกบานใจนะครับกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่จะทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินนะครับในช่วงนี้ค่อนข้างดีเป็นพิเศษนะครับ เรามาดูกันในเรื่องของความรักชาวมังกรในช่วงที่ดาวเกตย้ายนี้นะครับ ความรักสำหรับคนที่มีคู่นะครับแน่นอนนะครับอยู่ด้วยกันมันต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นเรื่องปกตินะครับลิ้นกับฟันพยายามอย่าไปคิดเยอะอย่าไปใส่ใจอย่าไปซีเรียสอะไรเยอะนะครับอะไรยอมได้ก็ยอมเพราะยังไงคุณก็เลือกเขามาเป็นคู่แล้วนะครับก็ไม่ใช่ว่าจะเดินหน้าท้าชนอยู่ตลอดเวลาอะไรหลบได้ก็หลบเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับทีนี้สำหรับคนโสดนะชาวมังกรช่วงนี้เสน่ห์จะมาแรงนะครับจะมีคนเข้ามาให้ความสนใจหรือมีเพื่อนนั่นแหละแนะนำคนที่หน้าตาดีสวยหล่อเข้ามาให้กับชาวมังกรนะครับทีนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของคนใหม่ที่จะเข้ามาที่จะทำ เขาเรียกว่าความรู้จักมีโอกาสจะสานสัมพันธ์กันในอนาคตเนี่ยก็ต้องค่อยๆดูค่อยๆเป็นไปนะครับจะดีที่สุดเอาละครับชาวมังกรฟังมาถึงช่วงนี้แล้วก็น่าจะยิ้มได้ไม่มากก็น้อยนะครับหากคำทำนายนี้มันตรงมันดีต่อใจไม่มากก็น้อยนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะชาวมังกรเพื่อให้ท่านอื่นๆได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะถ้าเขาฟังแล้วเขายิ้มได้เขาฟังแล้วเขามีกำลังใจในการใช้ชีวิตมันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนะครับสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ก็ขออวยพรให้ชาวมังกรนะครับจงมีสุขภาพที่แข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดั่งใจปรารถนานะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ